อันนี้เป็นไข่ปลา ปลาเรียวเซียวนะพี่น้องที่เขาฮ้อง อ่าบางคนก็ฮ้องไข่ปลาริวกิวแบบนี้นะสาวสกลซื้อมา มาเป็นพวงเลย พวงนึงเลยพี่น้อง โอ้ พวงเนี้ยสามขีด อ่าเขาขายอะสามขีด สามขีดอ่าหกร้อยรวมค่าส่งนะ เบ็ดเซ็ตอะ นี่เวลาเขาได้มาเขาก็จะ วิธีมันนะเขาจะ เปิดถุงนี้ออก แล้วก็ล้าง ต้องเบาๆนะพี่น้องต้องเบามือเพราะว่าเดี๋ยวไข่มันจะแตก อืม ต้องค่อยๆฉีก อ่านี่โอ้แตก อ่านี่พอออกจากถุงนะพี่น้อง หน่วยใหญ่นะเนี่ยไซส์ L เลยสาวสกลเลือกเอาไซส์ L เวลากินมันจะได้แบบเต็มปากเต็มคำเนาะ เอามากินกับพี่น้องก็ต้องเอา อันแซ่บๆเอาอัน คำใหญ่ๆนะเนาะ อืมเหมือนพวงองุ่นเลยพอออกมาแล้วอะ มันจะคาวๆหน่อยนะพี่น้อง ไข่ปลานะเนาะมันก็คาวปลานั่นแหละ ใส่เกลือ ล้างคาวพี่น้องเอ้ย ล้างจากสองน้ำเนาะ จะได้บ่คาวจะได้สะอาดสะอาด โอเค ล้างเสร็จแล้วสะอาดแล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมน้ำต้มนะพี่น้อง เวลาเราต้มนะพี่น้อง เราจะเอาไข่ลงผ่านกระชอนนะ แล้วก็ใส่ตอนน้ำบ่เดือดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใส่ตอนน้ำเดือดนะไข่เฮามันจะแตก อ่า พี่น้องต้องเบาไฟให้แบบน้ำมันฮ้อนน่ะ น้ำนิ่งแบบเนี้ย บ่ให้บ่แม่นว่าแบบน้ำพดบัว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 แล้วเอาไข่ลงนะ แบบนั้นนะไข่ปลาริวกิวมันจะแตก อ่า พี่น้องต้องเบาไฟแล้วก็ให้น้ำมันนิ่งแบบนี้แหละเนี่ยเคล็ดลับมัน แล้วเราก็เอาไข่ลงผ่านกระชอน อย่าเอาไข่ อย่าเทไข่ลงโดยตรงได้ ไข่มันสิติดก้นหม้อ อ่า แล้วไข่มันก็จะแตกนะพี่น้องเด้อ น้ำที่เราต้มเราก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่อันข่า เออ นี่เราก็เฮ็ดแบบนี้ สักประมาณ สิบนาทีเราก็จะได้ไข่ปลาริวกิวแบบหนึบๆ เด้งๆ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ผ่านไปประมาณ สิบนาทีเด้อพี่น้องเด้อ เราก็ลองเช็คไข่เบิ่ง อ่า ไข่เริ่ม โอ้แข็ง ดึงๆแล้วอะ แข็งๆขึ้นมาแล้วนะพี่น้องนะ พยายามอย่าต้มนานนะพี่น้อง เดี๋ยวไข่มันจะเหนียว มันจะกลายเป็นกระด้าง อืม อ่า สิบนาทีแล้ว สาวสกลกะ โอ้ พวงใหญ่มาก นี่ โอ้ ใส่ในน้ำเย็นเลย เราก็จะแกะเอาไข่มันออกนะพี่น้องนะ พวงมันเนี่ย พวงที่มันห่อตอนแรกอะพี่น้อง อ่า ค่อยๆดึงออก การที่เราแกะตอนมันสุกอะ มันจะทำให้มันไม่แตก บางคนก็แล้วแต่นะพี่น้อง บางคนเขาก็แกะตอนที่ยังบ่ได้ลวก เออ แต่สาวสกลคิดว่าตอนยังบ่ได้ลวกมันอ่อนแอและบอบบางเกินไป สาวสกลก็เลยคิดว่าเอามาต้ม นี่นี่ถุงมันตอนแรกอะ เออ เห็นแล้วพี่น้อง ถุงมันตอนแรกจะใหญ่ๆ ทีนี้สาวสกลเลยคิดว่าถ้าเราต้มแล้วมันจะเริ่มแบบหนึบๆขึ้นนะ มันจะบ่ค่อยเปราะบาง สาวสกลก็เลยมาใช้เทคนิคว่าแกะหลังจากต้มดีกว่าหอมตะไคร้ หอมใบมะกรูดขนาด ว้าว ได้แล้วพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆเลย โอ้ดูนะ เดี๋ยวสาวสกลสิเอาไปแกงตอนแลงนะ แกงใส่ยอดมะพร้าวอ่อน โอ้ยพี่น้อง ไซส์ L เลยนะเนี่ย L ถึง เอ็กซ์ แอล ได้อะนะ เสร็จแล้วไป น้ำแกงส้มเด้อพี่น้องเด้อ อ่า น้ำมันเดือดแล้ว เนาะ นี่เลยพริกแกงเนาะ แล้วสาวสกลกะใส่เนื้อปลา นี่ เนื้อปลานิลนะพี่น้องตำ ต้มแล้วก็เอามาตำใส่กับหอมแดง ให้แกงส้มเฮามันมีเนื้อนะ บ่งั้นมันก็สิเป็นน้ำจางเจ้ยเลยเนาะ เห็นบ่ ใส่น้ำตาลปึกเด้อพี่น้อง น้ำตาล น้ำตาลหยัง น้ำตาล เขาฮ้องน้ำตาลหยัง น้ำตาลมะพร้าว เออ น้ำปลา โอ้ อืม ใส่เพื่อความหอม จริงๆแล้วเราจะเน้นความเค็มจาก จากเกลือนะพี่น้อง เกลือจะเป็นตัวแบบชูรส ให้มันแบบมีมิตินะ ติดลิ้นขึ้นมา แกงส้มพี่น้อง บ่ซ้ำสิซื้อแกงส้มบ่ ขาดบ่ได้เลย น้ำมะขามเปียก เนาะ นี่ ใส่ส้มหมักหลาย ใส่ส้มใส่หลาย หมักส้มใส่หลาย โอ้ยเนาะ หมักจืดใส่น้อย โอ้ ที่เราเตรียมไว้วันนี้ ที่เราลวกตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ มันคือ อ่า ไข่ปลาริวกิว ที่เราทำไว้เมื่อเช้าเนาะ สาวสกลก็สิใส่ให้เบิดเลยนะพี่น้องนะ อู้ แบ่งไว้ให้ลูกซิมจักหน่อย เออ ขอแบ่งไว้ให้ลูกซิม แล้วสาวสกลก็ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนพี่น้อง ใส่หมดนี่แหละ หมักหลายใส่หลาย ว้าว เททั้งถ้วยเลย โอ้ย แซ่บ ปิดฝาไว้ รอเดือด เดือดแล้วก็ปรุงแล้วบัดนี้พี่น้อง เด้อ พร้อมกิน โอ้ เดือดได้ที่แล้วพี่น้อง ว้าว น่ากินมาก อืม นี่พี่น้อง ยอดหน่อไม้กับไข่ปลา ไข่ปลาเรียวเซียว แล้วเราตักใส่ถ้วยไปกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไป สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆ ผู้เก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวสกลได้แนวกินมาฝากพี่ต้อนน้องเป็นกับข้าวได้มื้อนี้เนาะ ตามคลิปที่เห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยที่สาวสกลเฮ็ดให้เบิ่ง ได้ไข่ปลาเรียวเซียว เอามาแกงใส่กับยอดมะพร้าวอ่อน แกงส้ม อืม แกงส้มคือภาคกลางนี่แหละ เนาะ ใส่เครื่องพริกแกง พริกแกงส้มเนาะ สาวสกลก็ได้กับข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้กินตำ บ่ได้กินยำ บ่ได้กิน เอ่อ ชาบูแหละ <laughs> กินกับข้าว กินอาหารนะมื้อนี้ ไผ ไผที่ยังบ่ได้กดไลค์กดติดตามน่ะก็อย่าลืมเด้อกดติดตามให้สาวสกลแน่คอมเมนต์มาเว้านำกันเนาะแล้วก็กดหัวใจกดไลค์เนาะมีหยังก็เว้าคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นกำลังใจให้สาวสกลคนบ้านๆซ่องน้อยๆผู้นี้แน่นะพี่น้องเนาะมาเว้าหลายกินข้าวกินข้าวกินข้าวแลงเนาะอย่าฟ้าวหนีไปไสเด้อมาเว้ามาคุยนำสาวสกลเบิ่งสาวสกลหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมามามาไข่หน่วยใหญ่ๆเลยอืมอืมไข่หนึบๆเลยอ่ะพี่น้องอืมยอดมะพร้าวกับอ่อนๆคือเก่าเลยน้ำมันข้นๆเลยพี่น้องสาวสกลตำเนื้อปลาใจนั่นแหละบางทีเวลาเราไปกินซื้อเขาอะเขาก็บ่ใส่เครื่องหลายคือเฮาไงรสชาติมันก็จะบ่เข้มข้นคือเฮา อยู่สกลกินบ่เป็นได้ ไข่อันนี้ค่ะ <laughs> บ่ฮู้จัก อืม เว้าอีกแล้วบ่ฮู้จัก <laughs> อยู่บ้านเราบ่มีเนาะ มันเป็นไข่ปลาทะเลเนาะ เนาะ บ่ค่อยได้กินดอกอันนี้ไข่ปลาเรียวเซียวอันนี้ คนภาคตะวันออก ภาคกลางเขาก็บอก อืม แซ่บ เอ้ย อร่อย อร่อย เขาว่า <laughs> เฮาล่ะมันเป็นอะไร อร่อย อร่อย อืม แม่นอีหลีพี่น้อง แต่ว่า ถ้าเป็นไข่ปลาบ้านเฮาอ่ะ เวลาเราไปหาปลาเนาะ ไข่ปลาดุก เอ้ย ขอโทษ ไข่ปลาค่อ ไข่ปลาเข็งแบบเนี้ย มันจะมันนะพี่น้อง ไข่บ้านเฮา ไข่ปลาขาวแบบนี้เนาะ มันจะมันๆ กรุบๆ อันเนี้ยมันบ่มัน มันจะบ่มีกลิ่นเลย ถ้าเราเอาไปต้มเหมือนที่สาวสกลตอนแรกนะ ตอนเอามาล้างนะคาวอยู่ มีกลิ่น แต่พอเราใส่ใบตะไคร้ใบมะกรูดแล้วเอามาต้มแบบเนี้ยบ่มีกลิ่นเลย แต่ว่าความหนึบมันจะหลายกว่าบ้านเฮาไข่อันปลาค่อมันจะน้อยๆเนาะ มันบอกเวลาหย่ำมันก็สิแค่กรุบๆ แต่อันนี้ด้วยความที่ลูกมันใหญ่อะพี่น้องเนี่ย มันเม็ดใหญ่ ข้างในมันก็จะแบบหนึบๆเหนียวๆเหมือนเยลลี่แบบนี้นะ แต่ว่ามันบ่หอม มันบ่มีกลิ่น คือบ้านเฮาอะ <laughs> บ่คือปลาบ้านเฮา อืม อยากให้ไทยกรุงเทพไทยที่เฮือนติดทะเลล่ะ ไปกินไข่ปลาค่อบ้านเฮาเด้เนาะ <laughs> เพิ่นคือสิติดใจนะ แต่ไข่เขาแพงนะพี่น้อง <laughs> เขาต้องขับเรือออกไปหากลางทะเล ก็มีค่าน้ำมันค่าเรือเขาเนาะ เรือลำนึงเขาก็แพงนะ เรือหาปลาเขาอะ เรือออกทะเลอะ อืม มันก็เลยมีค่าใช้จ่ายหลายๆอย่าง บ้านเฮาผัดลงทุนสะดุ้งเนาะ ลงทุนแห แล้วแรงล่ะพี่น้อง เอาละพี่น้องเนาะแล้วจะมาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อแล้วเดี๋ยวมาถามเบิ่งว่าคลิปหน้าสาวสกลสิเฮ็ดหยังมาปั่นพี่ต้อนน้องกินเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อสาวสกลเด้อพี่น้องเด้อรับชมสาวสกลไปเรื่อยๆแต่นานๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไม่เจ็บไม่จนคือเก่าพี่น้องสุขภาพแข็งแรงสำคัญที่สุด มื้อนี้สาวสกลลาก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย